สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Jrv Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะพามาอ่าจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่สวยมากขับผ่านทีไรก็แบบอยากมานั่งอ่ะ นี่นะคะ ชื่อร้านสุกสกาวคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตั้งแต่ทางเข้าเลย เป็นธรรมชาติมากๆ นี่นะคะ เราจอดรถไปตรงนี้เนาะ ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว ก็เลยไม่ได้ใส่แมส ตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มคาเฟ่นะคะ ซุ้มทำอาหารหรือว่าซุ้มทำเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นซุ้มต่างๆนะคะ น่ารักมากๆเลย เราอาจจะเอาไอเดียตรงนี้ไปทำร้านของเราก็ได้นะคะเขาก็จะปลูกหญ้าทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันก่อนนี่ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็จะซุ้มต่างๆนะคะ ก็จะมีสะพานไปด้วย มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายค่ะ อันนั้นก็จะเป็นชั้นลอยนะคะ ชั้นดาดฟ้า อากาศตอนนี้นะคะเย็นสบายมากๆค่ะ บางคนก็อาจจะหนาวก็ได้ เดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายต่อ น้องๆเรียกแล้ว หลานๆเรียกแล้ว น้ำก็จะเป็นสีเขียวอีกต่างหาก นี่ สะพาน สะพานแบบแข็งแรงมากๆไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็จะเป็นทุ่งดอกบัว เอ้ย ทุ่งดอกไม้สีเหลือง นี่นะคะ เสียงแรดนะคะ แรดแล้วก็กระพือนะคะ เหมือนเหมือนจะแบบตอนเดียวเราไม่ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เราก็เลยหยุดถ่ายนะคะ แล้วก็เหนื่อยด้วย อาหารก็มาแล้วด้วยนะคะ
โดดลงสายแล้วนะเด้
บอน่ะอุ้ย
นี่ค่ะ
อย่า
เมื่อกี้ไปถ่ายที่ชิงช้าตัวโน้นแล้วก็ตัวนี้
ไอแคบฝากนะ
เนี่ย
เงิน
เดินไปสุดทางไม่ไม่ได้นะคะ
น้าปุ้ย
น่ากลัว
น้าปุ้ย น้าปุ้ยฝากเงินนะ
ว่าไง ครับ
ตีมากินเตี้ยเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปให้กินเขา
เอา โยนเป็นโยนไม่เนี่ยมึงอะไรกระเป๋าตังค์เลย
ใส่กระเป๋าเตี้ย
นี่
อย่าให้เสียเด้อ
วันนี้เรากินโคะนะคะ กินโคะ
ดักคุกเลย
อันนี้น้ำมะนาวโซดาใช่ไหม นมชมพูปั่น
อันละโค หืมโอ้ยเบิ่งแก้วนี่
หลอดอยู่ไหนอะ
แก้ว
นี่เด็กแก้วแหม
แน่ใจนะว่าให้กินอันนี้
ไป ไปใส่นี่
ใช่ ไปทำเอง
ฮะ
ลูกฮะ
เฮ็ดสองแก้ว กินคนเดียว
เอาเห็ดหมุนตัวสีแก้วเนาะ
นี่นะคะ เราก็มากับน้องแพตตี้แพตตี้มาโบกมือหน่อยลูก
กินน้ำเปล่ากันดอกจูน่ะ เปิดน้ำให้นะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพตตี้ค่ะ
แล้ว
โอเค อ่ะมาทางนี้นะคะ แล้วมากับอีกคนนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องลิซ่าค่ะ
ชะนี
โบกมือหน่อยค่ะ
พี่ตาย
อวยหน้ามาด้วยนะคะ
เหวยหน้าเหวย
เทน้ำอยู่ค่ะหิวน้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอกับข้าวนะคะ เอาไหนบอกจะกินโคะ
โค
ำโค้กอะไรหิวน้ำ เทไม่ทันค่ะ
ก็ไหนไฟ
เลยต้องกินโค้กไปก่อน ลองท้อง
เพิ่งเห็น
มองไม่เห็น
ฝรั่งกินน้ำค่ะ
มองไม่เห็น
เอาฟ้ากินอะไรอยู่บ่ ฟ้ากินอะไรอยู่บ่กินแกเป็นคือคนไทยอยู่บ่
เอ๊ะที่เป็นเฮอาบบีสบาวา
มากินตี้
ก็นอนรอนอนรออาหารกันนะคะ
ซิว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 อยู่ริมหาดทราย
นี่มันคือ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ต้มยำทะเลมาแล้วนะคะหนึ่ง
ต้มยำทะเล
อย่างนะคะ
ทำไมไม่วางข้าง
โต๊ะเล็กมาก
กุ้งตัวใหญ่มาก
ดูแก้วสิเฮ้ยมันเข้ากันจริงนะแล้วแต่บางคน
นะคะ ชิมแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวรออย่างต่อไปก่อนนะคะ
เออซ่อนไหม
ตอนนี้
นี่
แต่อยู่หน้า
นะคะไข่เจียวหมูสับเราก็มาแล้ว
เอ้ยอยู่หน้ามาอยู่บ้าน
แล้วก็ขนมจีนนะคะ ซึ่งเอามากินกับต้มยำ
นี่ เอาซ่อนกันมาแม่
อยู่บ้านนี่มาเนี่ย
แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ
นี่
หืม
โอ้โหกูตายซ่อนเอาขึ้นมา ซ่อนพัชมันแบบนี้เนี่ยแม่เนี่ยห้าไหนแล้วแบบนี้
ตอนนี้นะคะก็กำลังโมโหหิวกันมากนะคะ
มากเลยอ่ะ
ตอนนี้เฟรนช์ฟรายแล้วก็กะเพรากะเพราหมูสับเราก็มาแล้วนะคะ
แล้วแหละส้มตำ
ไม่สิมันเนี่ย
เหลือแต่ส้มตำ
อืมเอาไปเลย
มา
คือหิวกันมาก วางช้อนไม่ได้เลย
อุ้ย ซ้ายมือเลยค่ะ
แต่ละอย่างนะคะก็จะมา
ทีละอย่างทีละสองอย่าง
มาทีละอย่างสองอย่างพ่อครัวน่าจะเหลือคนเดียว
อ๋อไม่คนเดียว
เหรอ
อร่อยค่ะ อร่อย
เยอะ
ค่ะเมนูสุดท้ายของเรานะคะ เป็นส้มตำตำลาวนะคะ
ทำกินแต่ว่าด้วย
แล้วก็ขนมจีน ซึ่งตอนนี้เราอิ่มมากๆแล้ว กะว่าจะกินขนมเค้กนะคะ
เอา เอาลงปะ
เอาเลย
มันเลยปะ
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ใส่อย่างวะ
เลยปะ
ซอสสตรอเบอรี่
นี่นะคะ แบบลาวๆของเรา
ตาเบิ้งซอสสตรอเบอรี่ เอาเบิ้งซอสสตรอเบอรี่ ซอสสตรอเบอรี่
พูดมีข้าวเหนียวให้ปะ
นี่
อะไรนะคะฝรั่ง
น้ำจีนนี่
ข้าวเหนียว
น้ำจีนเนี่ย
ฝรั่ง
สตรอเบอรี่
ไปแล้ว
พูดลาวได้นะคะ
อร่อย
Amazing มากๆค่ะ
เดี๋ยวนี้คือใหญ่ปะ
เดี๋ยวพักกินก่อนนะคะ แล้วเรามาดูต่อว่าเราจะกินอะไรต่อ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่รอเช็คบิลนะคะ แต่ว่าคาดว่าจะ ไม่รู้จะเรียกยังไงก็คงจะเดินไปแล้วก็ให้เขาเช็คบิลให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ อาหารอร่อยมากค่ะ นี่เลยนะคะ ไม่เหลือสักอย่างเลยนะคะ
ที่ทำไมที่ไม่เพิ่มเสียง
ราคาไม่แพงด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงฟาร์มของเราแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านเมื่อกี้นะคะ มีแม่บ้านเดินมาบอกว่า เอ้าแล้วอีกคนหายไปไหน คือเราไปกันแค่สี่คนนะคะ แล้วแม่บ้านบอกว่ามีคนแก่คนหนึ่งมาด้วยเสื้อสีฟ้าเป็นผู้หญิงสวย แล้วก็ ตกใจกลัวกันมากตอนนี้ มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ไง แล้วพออยู่บ่
มีบอลมันต้องเป็นอยู่
อ๋อแล้วคือว่าปิดเต็นท์ นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับทีม อี ที ซี นะคะ แล้วก็โฆษณาติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย